สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ YouTube Povsophy มาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองตำบลของเปร็งครับผม วันนี้ผมมาทำสารคดีเกี่ยวกับนกปากห่างเหมือนเดิมครับผม วันนี้นกปากห่างมาเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับมาเยอะเลยนี่ หลายตู้เลยครับมานอนตรงนี้หลายตู้เลยนี่ ทุกวันตรงนี้ไม่ค่อยมีนะวันนี้มีเยอะเลยนี่ ทุกวันไม่ค่อยมีเลยวันนี้มีเยอะเลยครับคุณผู้ชม นี่มันทำรังวางไข่เยอะเลยนี่ มีแต่รังเยอะเลยนี่ มันทำรังวางไข่ เยอะเหมือนกันครับนี่แหละ นี่มันบินลงมาแล้วนี่บินแล้ว บินไปแล้ว บินไปบินมาบินไปบินมาเนี่ยแหละ เยอะเลยครับคุณผู้ชมตรงนี้แหละ มันยืนอยู่ในรังมันเป็นลูกเลยแหละเนี่ยสองตัวเป็นลูกเลยแหละ2 4 6 8 10เนี่ยมันเป็นลูกทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมเนี่ย ปากยังสั้นๆอยู่เลยแหละ ยืนตัวตรงๆบนรังนั่นแหละ อันนี้มันมานอนหลายตู้เลยนี่ข้างบนก็มีคุณผู้ชม มีเยอะเลยนี่เยอะเยอะเหมือนกันคุณผู้ชม เพิ่งจะบินเข้ามานอนนั่นแหละ มีหลายตู้เหมือนกันคุณผู้ชม โอ้ยันฟังนู่นเลยแหละ ยันข้างล่างเลยคุณผู้ชม มีหลายตู้เหมือนกันเนี่ย ซูมดูข้างล่างมา มีหลายตู้ข้างล่างเนี่ย มีหลายตู้แล้วคุณผู้ชม วันนี้เยอะเหมือนกันคุณผู้ชมเยอะเลยเนี่ย นกกาน้ำสีดำๆนกกาน้ำคุณผู้ชม มีหลายตัวเหมือนกันวันนี้เลย นี่อยู่ข้างบนมีสองตัวข้างบนนี่ มีหลายตัวเนี่ยคุณผู้ชม เยอะเหมือนกันตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมเนี่ย เยอะเลยนี่ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม